สวัสดีค่ะ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ
ไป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 
วันนี้วันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ <laughs> ดูพ่อจ๋า
ไป อืม
พ่อจ๋า
อืม
ดูซิว่าพี่หนุ่ยซื้ออะไรมาให้แม่ย้อนหลังวันเกิดนะคะ แม่เกิดวันที่สี่พฤษภานะคะ
เออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เฮ้ ไปดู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  พี่หนุ่ยย้อนหลังวันเกิด เอ
วันเกิดย้อนหลัง
วันเกิดย้อนหลังให้แม่ เออเอาอยู่นี่เอามา
นี่ นี่
เอ้ พี่หนุ่ยย้อนหลังวันเกิดให้แม่นะคะ
อ่าจะมาเออเออเออ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
อ่านี่อ่า
ทุเรียนทุเรียน ทุเรียน
อ่ะส่งมอบส่งมอบ
ทุเรียน อ่าส่งมอบเอ
เดี๋ยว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 
อ่า
โอ
นี่อาโช้ว์นี่
เดี๋ยวนะ
อืมเอาถุงออกแล้วถุงออกเออถุงออกถุงออกมั้ง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เออโชว์โชว์
โอ้เลย
อ่า
อัพส่งดิ เอามาส่งโอ้มาส่ง
ฮะ ไม่เป็นไร
เอาเอาไปอยู่เอาไปอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างหลังยายดิเอาไปอยู่ข้างหลังนี่ตรงยายอ่ะ
เอาไปอยู่ข้างหลังยายก็ได้
ไม่เป็นไรเอาเอาถ่ายแล้วเอาถ่ายแล้วเมื่อกี้
อืมไม่เป็นไร ถ่ายไปเลย
เออ เอ้
ดีใจไหม
พี่หนุ่ยให้
เปิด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 ดีใจมากเลย อืม เปิดดูสิเปิดดูสิเปิดดูสิ
<laughs> พี่หนุ่ยซื้อเค้กมาให้แม่วันเกิดย้อน
เออเปิดเปิดเปิด
เปิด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 
หลัง
เปิดดู
ปกติแม่จะได้หนมเค้กทุกทุกปีนะคะ
เอ้ ยโอถูกใจคุณยาย
เอ้ยได้ได้ทุเรียนทุกปีเฉเฉพาะวันเกิด <laughs> โอ้
หอม อืม หอมหอมหอม
เฮ้ยเฮ้ย
ยายทำท่าหอมทำท่ามัน
เฉพาะวันเกิด มีการบอกเฉพาะวันเกิด
Happy birthday
โอ้ยยิ้มแล้ว
เอาพ่อมาเนี่ย
Happy birthday
Happy birthday
Happy
ยายของใหม่ยายของใหม่
ตา ตา
birthday
ตาหอม
Happy birthday to you
ยาย ดูตา
You
Happy
โอ้
to
birthday
ตา
to you และลูกหลาน
to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
กินยาย
เอาพ่อนั่งคู่กับแม่ดิ
มายืนคู่มายืนคู่นี่ยืนคู่นี่
พ่อเหยียบมานั่งคู่ มันถ่ายกล้องหน้า
มาอยู่ด้วยกัน
เออนั่งข้างๆ
มาเนี่ยมาเนี่ย
นั่งข้างๆ
มาเนี่ยมาเนี่ย
อื
แห
ม
นั่งข้างๆ
ม
อ๋อพี่หนุ่ย
เออ
ชื่อเนาะ
ตากินอันตากินตากิน
เออเดี๋ยวจะกินให้
ตากับยายกินข้าวกันเนี่ย
พี่หนุ่ยนั่งนี้นี่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพ่อไปกินกับข้าว
ฮะ
เออ
มานี่หน่อยมานี่มานี่มา
เออเออเออ
เดี๋ยวพ่อไปกินกับข้าว
พี่หนุ่ยเอาเอาไปยืนข้างหลังเอาไปยืนข้างหลัง
เออเดี๋ยวพ่อ พ่อ พ่อ นี่มาด้วยเหรอ มาด้วยเหรอเนี่ย
ทางนู้น
ไปเข้าทางนู้นออกมาออกมา
เอาไปยืนข้างหลัง
อ่ะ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 
เออเลยเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
ยาย
เออออฟยืนข้างหลังยาย
อาตา
อืม เอ Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy
ไม่เห็นตา
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้
โอ้ยได้กินแต่ว่า
เฮ้
มาได้เลย
แม่ได้ แม่ได้ทุเรียนเป็นแทนขนมเค้กวันเกิดย้อนหลังนะคะ
แทนเค้กวันเกิดนี
อ่าอ่ะกิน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 
่ กิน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  เดี๋ยวไปกินกับข้าวอ่ะตาจะไปกินกับข้าว
แม่ อ๋อเดี๋ยว อ๋อเฮ้ย
เดี๋ยวก็กินข้าว
จะไปออฟยกไปให้ตากินกับข้าว
กำลังไปกินข้าวยกไปแล้ว
ข้าวจะกินข้าว
กินข้าว
อ่าเดี๋ยวพ่อจะ
ก็กำลังออกมากินข้าวกัน
พ่อจะไปกินทุเรียนกับข้าว
ตาจะกินกับข้าว
เอ
ออฟยก๊ไปเออไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินตาค่อยๆเดินนะจ๊ะ
กินนิดเดียว
ค่อยๆเดินนะจ๊ะ
ถ่ายทุเรียนไหม
เออเออเออฮะ
ถ่ายทุเรียนใกล้ๆไหม
มาใกล้ๆหน่อย
อ่ะ
ถือไปถือไป
ไหนไหน
ไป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  ไปถือไป
แกให้อะ
เออ
แกให้อะ
เอ๊ะทุเรียนไปเลยเลย ใหญ่กว่าหน้าใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะออฟออฟถือเอาถือ
จะออกมากินข้าว
เอาบอกดิเอาพูด
ว่า
ตาชวนแม่มากินข้าว
พูดว่าทุเรียนให้ของให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณยาย
ให้เป็นทุเรียนให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณยายจ้า
เอ้ยอภินันทนาการโดยแม่หนุ่ย
เย้ อภินันท์ใช่ครับ
เอ้
แม่หน่วยเป็นคนจ่าย
ย จ้า
<laughs>
อุ๊ย
สีเดียวกับเสื้อยาย
เด็ดหน้าหน้าร้อนอ่ะ
แม่จ๋าดีใจไหม ดีใจไหม เย
ดีดีใจ
้
กินแล้ว
<laughs>